นี่คือแม่นเบิดนะครับนี่ก็ซ้ำ นี่ก็ป่าเด้อนี่เด้อพุ่นน่ะ โคตรโพ่บ่พี่น้องป่าไหม หลายครับผม เอ้ย มีแต่ปลาคอล้วนๆเลย โอ้ครับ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  สุดจัด เออ เอาหยะเลยบ่ายพุ่น สุดจัดสุดจัดเอา พ่ออะไรไม่เบ้า บรรยากาศกินข้าวปลาเลยพี่น้องเด้อบ่แม่นอย่างอื่นเด้อนี่ อาจสิเสียงดังในจักหน่อยนะครับกินข้าวปลา บ้านนาผู้ซอยเพิ่นเนาะ ญาติสรินเบ็ดสหายก็มาหลายมื้อนี้ นะครับ ปลาคอก็มีแต่ตัวใหญ่ โอ้ปลาคอ
ในอ่างเขามีการซ่อนกันเลย ไปถ่ายในอ่างเขาจะ
อยู่นี่ล่ะอยู่เดียว
นี่กระบะปู
อื ม
หลายหนึ่งนี่
เรียนว่า
นั่นในกระบะปูอันนี้อ่าง
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มบ่แม่นเล่นดัมมี่นะครับเด้อ เพิ่นแบ่งกันกินเป็นกลุ่มนะครับ เพื่อเฮ็ดระยะห่างเนาะ บ่กินโฮมกัน อยู่หม้องไผหม้องมัน นี่คืออีสานบ้านนอกเฮาเนาะ <laughs> ว่าว่านผู้ใดที่เห็นเนาะ ไม่ หลานพ่อใหญ่สายบ่นี่ แม่นอยู่บ่ ไม่ อาจจะเสียงดังในจังหน่อยนะครับเนาะเพราะว่า เปียกลงแล้ว เอ็นอ่อนเนาะครับเนาะก็คุยกันจังหน่อย หลังจากปีใหม่แล้วก็ มากินข้าวปลาครับ <laughs> เออไปเจ้านายเขาก็เมื่อกัน
มาดูอยู่ในถังอ่ะเด้แม่บอกแล้วเราบ่กินก่อน มันอยู่ในถังหันบอกเพิ่นเอา ดูอยู่ในถังอ่ะ
ใส่ท้องมา ปิดทั้งสองทางเลย เอากับคุณแล้ว
เอาก็เรื่องนี้แล้วก็จับมือ
เดี๋ยวก็จะบินข่าวไปหมด
ไปก็ก็
ใส่ท้องใส่ประจำเลยนะมุนเรื่อง
กลุ่มหนึ่ง โควิดตั้งไปกลุ่มมัน
จับกี่ท่าน
มีแต่นาลี
วันได้กิน เออไปด้วย
คือไก่ก็มีนะครับมีหลายหม่องโอ้ย อยู่ห้องใหม่กำลังโซ่กันด้วย
โอ้ยเรียนตักบ่แม่นตักเรามันก็เลยบ่
อยู่ผมเนาะ หลายคนนะครับ หลายหม่องหลายบอน
เอาผมมีเหรียญตัวละเอา ยายสม เอาเงินไปแล้วเงินผู้มีก็มีตัวประเทศหามีแต่กระเป๋าเปล่า
เออถือมาหยัง
เอาผู้มีเงินเอาเงินไปเล่นไฟเด้อ เอา ผู้มีนะ โอนป้าป้าเพิ่นละโอเพีย
มาเด็ดปีใหม่ยังก็จังเด็ดแน่นี่
โอ้ยก็เด่นมวนเนาะพี่บ้าเลย เดี๋ยวดำพันสองพันจะไปซี่เลือดมัน โอ้ยจังไหวเนาะเดี๋ยวไปยังหลายเดี๋ยวเด่นไฟ
ปิดทางออกบางทีก็ติดขึ้นนี่ขึ้นเลย
แม่บ่สุก
ง่ายวะ
ครับสุดท้ายนี่ ให้พี่น้องมีสุขภาพพระราชนามัยแข็งแรงนะครับ วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหก หกห้าเนาะ เป็นปีเสือ นะครับ พี่น้อง อย่าไกลห่างไกลโลกไกลไพ่นะครับอย่ามาไกล สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณขอบคุณฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องขอบคุณครับ